นอน
เฉียง
นอนนี่นอนเชื่อผมดิ
เฉียง
นอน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 
เฉียง
เฉียง
นอน
เอ้ของผมโอ้โหช่างบัวนี่ ตกลงจะนอนหรือเฉียง
เฉียง ก่ออิฐแบบนี้ผิด
ตกใจหมด
ก่ออิฐวางตัวเป็นแนวนอนติดท้องคานแบบนี้ถ้าเกิดใช้งานไปคานเกิดตกท้องช้างขึ้นมาจะทำให้กำแพงแตกร้าวทีนี้บอกซิว่าต้องทำยังไง
ลื้อ
ใช่
โอ้โห ลื้อชอบลื้อทำไมลื้อไม่ลื้อให้ว่าลื้อทำไมแต่ไม่เป็นไรว่าลื้อก็เลย
การก่อผนังอิฐต้องก่อให้มีพื้นที่ใต้ท้องคานสิบเซนติเมตรแล้วรอให้ผนังอิฐยุบตัวทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ก่ออิฐแนวเฉียง สี่สิบห้า องศาหรือเรียกว่ายัดหัวปลาสร้อยแบบนี้ ก่ออิฐเป็นแนวเฉียงแบบนี้จะช่วยลดแรงกดทับหากคานตกท้องช้างลงมาผนังจะไม่แตกร้าว นะจ๊ะเบบี ไปแก ไป
ครับผม
นะจ๊ะ งานก่องาน
งานฉาบ งานเทต้องปูนดอกบัวนะจ๊ะ
บัวซูเปอร์เนื้อปูนสี่สิบกิโลกรัมคุณภาพเทียบเท่าปูนซีเมนต์ห้าสิบกิโลกรัมคุ้มค่าเนาะ
ใช่คุ้มค่านะจ๊ะ
นะ
ทำไมพูดนะจ๊ะพูดนะจ๊ะสิ
เนอะจ๊ะ ไปทำงาน
เลิกงานเจอกันนะ